ร็จของ นักส่งเสริมนักวิชาการ นะครับในกรณีที่เรานะครับ การปลูกพืชทุกอย่างเนี่ย จะต้องมี เขาเรียกว่าวงจรชีวิตนะครับ วงจรชีวิตของพืช พืชแต่ละช่วงแต่ละเวลาอายุหนึ่งเดือนสองเดือนอย่างข้าวหนึ่งเดือนสองเดือนแต่ก็สามเดือนถึงสี่เดือนเริ่มให้ผลผลิตเริ่มมีการ ผสมเกสรเพื่อที่จะเตรียมเป็น เมล็ดข้าวอันนี้คือไซเคิล ในรอบของมัน ก็เลยมาผูกโยงกับอาจารย์จรูญที่พูดเมื่อเช้านี้ว่าการที่เราได้ได้ต้นพันธุ์มาหนึ่งต้นเนี่ย ยกตัวอย่างสมมติว่าเรา กินมะม่วงหนึ่งหนึ่งผลปรากฏว่าโอ้รสชาติดีมากเลย ปรากฏว่าเราก็เอาเม็ดไปเพาะ ก็ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เพราะฉะนั้นการที่ไซเคิลของการจากการเกิด จากเม็ดจุด อ่อนๆจากตาต้นตาดอกที่จะเกิดขึ้นมันต้องมีระยะเวลาของมันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะปลูกปีเดียวแล้วได้ผลเนี่ยมันค่อนข้างจะ เหนือความคาดหมายและเป็นไปไม่ได้ในหลักของวิชาการเพราะอะไรครับหนึ่งสมมติเราซื้อพันธุ์ที่มาจากแหล่งนะครับหมายถึงคิดว่าพันธุ์ดีเออพันธุ์ดีหมายถึง คือพันธุ์ที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่แต่ละพื้นที่ นะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีในเรื่องขององค์ประกอบของสภาพแวดล้อมแล้วก็ตลอดจนการดูแลนะครับเมื่อเราเอามาปลูกที่บ้านเราอ่าปรากฏว่าเราไปภาคกลางก็เอามาปลูกอีสานแต่อีสานมันแล้งมันร้อนนะครับ เนื่องจาก ความชื้นในอากาศน้อยเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการปรับตัว นะครับการปรับตัวเหมือนเด็กอ่อนอ่าเขาก็ต้องให้อยู่ในสภาพที่ที่สมบูรณ์แล้วก็ ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่เขาชอบอันนี้คือเรื่องของการดูแลเรื่องสภาพแวดล้อม และอย่างหนึ่ง การดูแลจากต้นทางสู่ปลายทางเนี่ย เจ้าของเดิมก็อาจจะใช้อะไรหลายๆอย่างเพื่อเห็น ดอกใบที่มันเกิดขึ้นสะพรั่งหมดเลยสวยยกตัวอย่างเราไปเห็นดอกโป๊ยเซียน เราไปซื้อที่ร้านโอ้โหทำไมมันดอกมันใหญ่จังสวยจัง พอมา บ้านเราซื้อมากะว่าสวยงาม มาถึงมาบ้านเราแล้วประมาณอ่าสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งเนี่ยดอกเริ่มหายหมดเลย อันนี้คือหมายถึงว่าสูตรการดูแลรักษาของแต่ละพันธุ์แต่ละตัว อันนี้ต้องอาศัยความเข้าใจนะครับเข้าใจว่าการดูแลรักษาแล้วก็รอบไซเคิลของมัน ช่วงการให้ปุ๋ยช่วงการดูแลการให้น้ำแบบไหนเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าเราต้องเข้าใจตัวเอง ว่าเราเนี่ย มีความชอบตัวนี้ไหมเรามีเวลาไหมที่จะทำตัวนี้นะพืชอย่างนี้เรามีเวลาที่จะให้ความใส่ใจไหมสองเข้าใจพืช พืชตัวนี้ชนิดนี้อ่าเป็น เม็ด อ่าเป็น กิ่งพันธุ์ที่เกิดจากอะไร อ่าเกิดจากเม็ดพันธุ์ใช่ไหมอ่าระยะเวลาต้องห้าปีหกปีขึ้นไปถึงจะออกผลอ่าถ้าเป็นกิ่งทาบกิ่งตอนมันก็สามารถออกดอกออกผลได้เพราะว่ากิ่งตอนเนี่ยมันจะมีอายุเท่ากับต้นแม่ เพราะแม่เขามีสี่ปีแล้วแล้วเขาทาบมาเพราะฉะนั้นสายสายพันธุ์หรืออ่าจีนของมันเนี่ยการถ่ายทอดพันธุกรรมเนี่ยมันจะติดมากับกิ่งพันธุ์เพราะฉะนั้นเทียบเท่ากับกิ่งพันธุ์ที่ได้มาเท่ากับอายุแม่เพราะฉะนั้นเมื่อมาปลูกแล้วเราดูแลรักษาดี มันก็จะถึงฤดูกาลก็จะออกดอกได้เร็วซึ่งจะแปลกจากกับการเพาะเมล็ดอันนี้เราเข้าใจในเรื่องของไซเคิลของของพืชแต่ละชนิดนะครับสภาพแวดล้อมแล้วก็มาผูกโยงในเรื่องของการใช้ปุ๋ย การใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ย พี่น้องเราค่อนข้างจะ นิสัยของคนไทยเราชอบความสะดวกง่ายๆ นะครับแล้วก็ไม่พิถีพิถันแบบหยาบๆนะครับ ปุ๋ยเม็ดก็กำวันกำวันก็แล้วแต่เธอจะไปตรงไหนก็แล้วแต่เธอถือว่าฉันใส่แล้วนะครับคือคือตัวนี้มันมันมีปัญหาในเรื่องของการอย่างที่เราเรียนรู้กันว่า ปุ๋ยเม็ดเนี่ยมันเป็นโครงสร้างในการเอาหลายๆตัวมาประกอบกันซึ่งตัวนี้มันก็มีทั้งแร่ธาตุมีทั้งสารปรุงแต่งแล้วก็เป็น ฟิลเลอร์ซึ่งปั้นเม็ด เข้ามาในกรณีที่เป็นการ ปุ๋ย compound compound คือปุ๋ยที่ เอาแม่ปุ๋ยมาบีบ บดละเอียดแล้วก็ปั้นเม็ดอันนี้คือ compound แต่ bulk blend หมายถึงแม่ปุ๋ย ใส่เดือมามาถึงกองตักใส่ส่วนผสมใส่ถุงบรรจุดีตาอันนั้นคือ bulk blend คือการนำเข้า คือตัวนี้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วต้องผ่าน องค์ความรู้จากที่เราได้ร่ำเรียนก็คือหนึ่งสภาพความชื้นสำคัญที่สุดความชื้นสองโครงสร้างของดินต้องโปร่งโล่งซุยสองต้องมีอินทรีย์วัตถุเพื่อเป็นที่อยู่ของธาตุอาหารเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ในการย่อยสลาย ถ้าไม่มีจุลินทรีย์ย่อยสลายประสิทธิภาพการใช้จะด้อยลงเพราะอะไรครับ สภาพจากสภาพแวดล้อมจากการระเหิดระเหย พืชไม่สามารถได้กินเลยหายไปหมดแล้วฝนมาช้าล้างหมดแล้วเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเราต้องมีการพรวนดินเสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคลุกเคล้าพรวนดินมีการคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็เพื่อรดน้ำเพื่อให้มันองลงไปอยู่จากผิวดินลงไปอยู่ในเนื้อดินแล้วก็รอกระบวนการจากจุลินทรีย์ที่จะเข้าไปขยายไปย่อยสลายเพื่อจะแลกอนุมูลประจุ ไฟฟ้ารบเข้ามาในระบบรากก็จะดูดซึมไปสู่ระบบ ตรงนี้ก็มาผูกโยงในเรื่องของการใช้ใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำเนี่ยลดขั้นตอนในกระบวนการของการย่อยสลายของจุลินทรีย์ไม่ต้องอาศัยจุลินทรีย์ในดินไม่ต้องเสียเวลาในการลำเลียงเสมือนว่าเราจะไปกรุงเทพเราก็จะตีตั๋วตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงรุ่งเช้าถึงกรุงเทพอ่าลักษณะทางด่วน แต่ถ้าเกิดนะต้องขี่รถไฟก็จะใช้เวลาอย่างน้อยก็อ่าหนึ่งคืนหนึ่งวันอ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการการธาตุอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาต้องใช้กระบวนการแต่เปรียบเทียบกับกระบวนการใช้ปุ๋ยทางใบเนี่ย มันเป็นลักษณะของอ่า วัตถุดิบวัตถุดิบที่องค์ประกอบในการนำมาเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าฟู้ดเกรด เกรดที่มันมีคุณภาพพรีเมียมนะครับแล้วที่สำคัญไม่มีการตกตะกอน สามารถดูดซับดูดซึมไปโดยโดยรวดเร็วเพื่อสามารถฉีดไปปั๊บเนี่ยเพื่อสามารถอ่ากวาดเข้าบากเลยอันนี้ระยะเวลาในการของของการเดินจากหนึ่งวันเนี่ยก็เหลือประมาณสักสามสิบนาทีเนี่ยถึงแล้วนะครับพอฉีดอันนี้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจเพราะฉะนั้นองค์ประกอบตัวนี้ มันเป็นความรู้ที่เราต้องมีในตัวตัวเราเองว่าธาตุอาหารแต่ละตัว สูตรแต่ละสูตรประเภทแต่ละประเภท เราก็ต้องดู ชนิดน้ำชนิดผงก็ให้ผลต่างกันนะครับ สารที่เป็น ที่เกรดต่ำราคาจะถูกแต่ประสิทธิภาพก็น้อยลง นะครับเหมือนเราซื้อซื้อเสื้อสูทนะครับราคาสี่ร้อยห้าร้อย ทำไม ซื้อเสื้อยืดทำไมมันเก้าสิบเก้าบาทมันก็ซื้อได้เสื้อเหมือนกันแต่ คุณประโยชน์ต่างกันอันนี้เป็นองค์ความรู้เบื้องต้นเนาะก็ถือว่าวันนี้ เป็นการต่อยอดจากท่านผอ.จรูญและท่านอาจารย์รุชุกรเพื่อ เติมเต็มในสิ่งที่เราอาจจะหลงเหลือลงลืมหรืออาจจะ เข็มขัดสั้น คือคาดไม่ถึงอ่าอันนี้ก็คือภาษานักเลงนะครับคาดไม่ถึง อ่าก็โอเคก็ขอขอบคุณครับท่านที่ให้โอกาสก็ถือว่า ในความรู้ที่เราได้พูดคุยกันก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเราในเช้านี้ทุกท่านไม่มากก็น้อยครับด้วยความเคารพทุกท่านครับขอบคุณครับขอขึ้นไมค์ด้วยความเคารพครับท่าน
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการภาคค่ะ ท่านทองปานโต๊ะถมนะคะ ที่มาเพิ่มเติมนะคะ ข้อมูลยืนยันนะคะว่าในเรื่องของ ปุ๋ยนะปุ๋ยแล้วก็ ขบวนการนะกระบวนการต่างๆนะคะที่ท่านเกษตรกรเองจะต้องมีความตระหนักรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินนะคะรวมถึงสายพันธุ์ด้วยนะคะสายพันธุ์ของพืชนะคะที่จะนำมาปลูกเนี่ยฮะก็เป็นสิ่งที่จะต้อง พิจารณาแล้วก็เลือกเฟ้นนะคะแล้วก็ต้องมีความเข้าใจด้วยค่ะรวมถึงท่านจะต้องมีวินัยนะมีวินัยในการที่จะดูแลแล้วก็เอาใจใส่ด้วยนะคะไม่ใช่ว่า ได้สายพันธุ์ดีแล้วนะเตรียมดินก็ดีเหมือนเพื่อนเลยฮะนะคะแต่ว่าผลผลิตตัวเองได้ไม่ดีเหมือนเพื่อนนะเพราะว่าตัวเองขี้เกียจนะไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เหมือน เพื่อนที่เขามีวินัยที่จะดูแลเอาใจใส่นะตลอดระยะเวลาในหนึ่งชีวิตพืชนะในในห่วงชีวิตที่เขาจะเจริญเติบโตจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยฮะก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่จะต้องเอาใจใส่อะค่ะจริงๆนะคะต้องจะเอาใจใส่อะค่ะนั่นแหละนะคะมามานั่งพิจารณาดูแล้วนะหลายๆหลายๆกรณีหลายๆเรื่องราวเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นจากความที่ไม่เอาใจใส่ค่ะหย่อนยาน นะคะแล้วก็ไม่ไม่ตระหนักรู้ที่จะดูแลพืชให้ดีนะผลผลิตหรือเรื่องราวมันจึงลงเอยแบบนี้ฮะมามาทำให้ดินเสียดินป่วยพืชป่วยเนี่ยเนี่ยฮะมันมันเป็นมันเป็น สาเหตุ มันมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นที่ปลายเหตุนะคะซึ่งซึ่งต้นเหตุมันคืออะไรนะหลายๆทีหลายๆครั้งนะคะได้มานั่ง พิจารณาดูแล้วเนี่ยฮะเกิดจากตัว ของท่านเกษตรกรเองเลยนะคะที่ที่ไม่ได้มีความ ตระหนักรู้ในเรื่องนี้และนะคะวินัยในการดูแลนะคะ อาชีพของตนเองได้ดีนะคะอย่างนั้นเลยนะคะครูเองได้ได้เอามาพิจารณาดูแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะแบบนั้นกันเลยทีเดียวค่ะนะคะก็อีกสักท่านหนึ่งค่ะนะคะได้มาเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของวันนี้เราก็พูดคุยกันในเรื่องของตัว ปุ๋ยด้วยนะคะปุ๋ยด้วยแล้วก็ตัวการ